สวัสดีครับพบกับ O jO ชาแนล กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำเมนู เร่งด่วนนะครับเมนูอาหารจานเดียวให้ทุกคนชมนะครับนั่นคือเมนู ผัดกะเพราเนื้อไข่ดาวนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับผมไปเลย ครับผมเดี๋ยวเราเอาพริกใส่ ตำพริกกระเทียมก่อนเลยครับผม ครับพริกแหลกแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราตักใส่ชามหมดเลยนะครับ ครับผมมาดูส่วนประกอบกันนะครับผม อันดับแรกนะครับพริกกระเทียมที่เราตำเสร็จเมื่อกี้นะครับผมเนื้อวัวสับ ไข่ไก่ครับผมเดี๋ยวเราเอาไข่ไก่ไปทอดกันนะ แล้วก็ใบกะเพรานะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาทอดไข่ดาวกันก่อนเลยนะครับผม ครับผมอันดับแรกเทน้ำมันลงไปครับผม ตามด้วยพริกกระเทียมที่เราตำไว้เมื่อกี้นะครับผม เราใส่ให้หมดเลยนะเราเน้นรสชาติจัดจ้านนะครับผมทานกินในครัวเรือนก็ต้องจัดจ้านนะ ครับคนไปเรื่อยๆนะ ผัดจนหอมฉุนเลยนะครับทุกคน ครับผมใส่เนื้อลงไปครับผม เอาผัดให้คลุกเคล้าให้ทั่วๆเลยครับ ครับผมมาปรุงเลยครับใส่น้ำปลาประมาณ ครึ่งเตาหลิวนะครับผม ตามด้วยน้ำมันหอย นี่ครับผม น้ำตาลทราย นิดนึง ผงชูรสครับผม หน่อยเดียวพอนะครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำเพื่อความสวยงามเล็กน้อยนะครับผม คนเลยครับคนให้เข้ากันเลยทุกคน ผัดให้ ทั่วๆนะครับคลุกเคล้าให้ รสชาติกลมกล่อมเลยครับผม ครับจากนั้นก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยครับผม ใส่ใบกะเพราแล้วก็คนให้ทั่วๆนะครับ คนให้สุกเลยทุกคน ครับผมพร้อมเสิร์ฟแล้วครับทุกคน เรามาตักใส่จานกันเลยนะ น่ารับทานใช่ไหมครับผมผัดกะเพราเนื้อไข่ดาวของเราเมนูอาหารจานเดียวนะ ครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับนี่ พริกเน้นๆทุกคน อาหารมื้อเช้าเรานะแสบซวงมากเลยทุกคน <laughs> นี่ครับผัดกะเพราเนื้อไข่ดาวนะครับผมอาหารจานเดียวของ O jO ชาแนลนะครับผม ครับผมจบไปแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนคงชอบนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ O jo ชาแนลกันด้วยนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ต้องไปทำงานนะครับ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย